People Inside เข้าใจเรื่องคนวันนี้นะครับมาอยู่กันที่ KPMG ครับเราจะมาหาคำตอบกันครับว่าองค์ประกอบอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถหรือเรียกว่า Talent เนี่ยเข้ามาร่วมงานกับองค์กรครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณมัญชุภาสิงห์สุขสวัสดิ์ Chief People Officer ของ KPMG ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่วาแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้คุยกันครับว่าองค์ประกอบสำคัญอะไรครับที่จะดึงดูดให้คนที่มีความสามารถเข้ามาร่วมงานกับองค์กรครับ
คือจริงๆ นอกจากทักษะทั่วไปในการทำงานในแต่ละสายวิชาชีพของเรานะคะ ก็ยังมีเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญ ก็คือเรื่องของ well-being ของพนักงานของเราค่ะ
Well-being ก็คือเรื่องของสุขภาพครับ
ค่ะ ไม่ใช่แค่สุขภาพร่างกายนะคะ จะเป็นเรื่องของจิตใจด้วย อย่างที่ทราบกันดีว่า KPMG เราเนี่ยเป็นธุรกิจการให้บริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการที่จะ lead ทำให้เราเนี่ยดำเนินธุรกิจไปได้ เรามีความเชื่อว่าถ้าพนักงานของเราเนี่ยมี well-being ที่ดีทั้งทางสุขภาพร่างกายและจิตใจนะคะ ก็จะส่งมอบผลงานที่ดีไปให้กับลูกค้าของเราได้ด้วยดีเช่นกันค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจพอๆกันก็คือว่าเรื่องของwork
ค่ะ
life balance
อ่าฮะ
ที่นี่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
คำว่า work life balance กับปัจจุบันเนี้เขาจะเรียกกันว่า work life integration นะคะ
อ๋อคือพัฒนาเป็น work life integration แล้วเป็นยังไงครับ
ใช่ไหม ใช่ ค่ะ คือถ้าส่วนตัวความคิดของ KPMG เรามองว่าไม่ได้ต่างกัน เพราะว่าสิ่งที่เรามองคือมันคือเป็นการพัฒนา well-being ของพนักงานถูกไหมคะทำให้พนักงานเนี่ยมีความพร้อมในการทำงานนะคะ
ครับ
แต่ถ้าถามว่าชอบคำไหน พี่ชอบคำว่า work life integration เพราะว่าต้องถามว่าปัจจุบัน work life balance เอาของแต่ละคนเนี่ย balance ก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว เป็นเรื่องของการจัดแบ่งองค์ประกอบว่าเราจะจัดให้ส่วนงานเท่าไหร่
ครับ
ส่วนของ life ส่วนของชีวิตส่วนตัวเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาดูเรื่องของการทำงานในปัจจุบัน อย่างถ้าเราให้พนักงาน work from home บางคน work from home ด้วย สอนการบ้านลูกไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่สามารถแยกกันได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่าเป็นเรื่องของการ work life integration เนี่ยจะเหมาะสมมากกว่า
อธิบายนิดนึงนะครับว่า work from home หรือ work from anywhere ตรงนี้นี่ของ KPMG มองยังไงบ้างครับ
เราเรียกว่าเป็น hybrid working arrangement นะคะ
ครับ
คือเรามองว่าปัจจุบันคงไม่สามารถกลับไปที่การทำงานที่ออฟฟิศ 100% ได้เหมือนเดิมแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปเพราะโควิดนี่แหละเป็นตัวเร่งทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
KPMG เนี่ยเราเตรียมความพร้อมให้กับพนักงาน มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วในการที่จะให้เขาทำงาน เราก็เตรียมโดยเฉพาะในเรื่องของพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
เตรียมความพร้อมมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นทาง shared service ส่วนแอดมินหลังบ้านเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปที่สามารถเอาไปทำงานได้ เรื่องของการต่ออินเทอร์เน็ตเข้าออฟฟิศเพื่อเอาข้อมูลส่วนกลาง OneDrive ต่างๆ share ได้ต่างๆเนี่ยเราก็มีพร้อม
ครับ KPMG เนี่ยมีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีมีเครื่องมือที่จะเอื้อให้กับคนทำงาน
ใช่
ได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะอยู่ที่ออฟฟิศหรือว่าอยู่ในที่ข้างนอกที่อื่นนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะแต่ว่า เราก็ไม่ได้ ให้พนักงานเนี่ยทำงานที่อื่น 100% นะ KPMG เนี่ยสิ่งสำคัญคือเรื่องของความลับของลูกค้า
ครับ
เราไม่อนุญาตให้พนักงานไปนั่งตามร้านกาแฟแล้วเปิด
อืม
ทำงาน เพราะว่านั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เรากลัวข้อมูลหลุดรอด เรียกว่า work from home ละกันหรือว่า work from สถานที่ที่มันสามารถเก็บเรื่องของความลับตรงนี้ได้นะคะ
อืม
ถ้าลูกค้าของเราเนี่ยเขาทำงานที่องค์กรเขาเราอยากให้เราเข้าไปอันเนี้ยเราก็จะต้องทำตามที่ลูกค้าต้องการนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ได้มี
ครับ
request อะไรตรงเนี้ยเราก็ยัง encourage ให้พนักงานเนี่ยกลับเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศก็อย่างน้อยสัก 3 วันก็ยังดีได้มาเจอเพื่อนร่วมงาน
อืม
เจอออฟฟิศเราก็จะจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยมากมายไว้คอยต้อนรับให้กับพนักงานของเราค่ะ
ครับอีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่ถามก็คงไม่ได้ครับเรื่องของ career path หรือว่าเรื่องของเส้นทางของอาชีพ
ค่ะ
ที่ KPMG เป็นยังไงบ้างครับ
ที่ KPMG เราต้องบอกว่าเรามี career path ที่ชัดเจนนะคะ เราเป็น global firm ก็จะมีstep ซึ่งในแต่ละ position ของเราเนี่ยเราก็มี requirement ที่ชัดเจนนะคะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราถึงจะได้รับการโปรโมทไปเป็นในเลเวลต่อไปค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่ต้องการนะคะ เขาต้องการความชัดเจนแน่นอนบอกมาเลยว่าเราจะทำอะไรแล้วเราจะได้แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม และอนาคตเราจะไปไหนต่อใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้พอเห็นแล้วว่ามีเรื่องของงานที่ชัดเจน
ค่ะ
แล้วโอกาสเติบโตถ้าเราอยู่ในสายอาชีพหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะเปลี่ยนได้ไหมครับ
คือต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่หลาย ๆ คนเข้ามาแล้วอยากลองก่อนว่าสิ่งที่เขาเลือกในขั้นแรกหลังจากจบมาเนี่ยใช่สำหรับเขาหรือเปล่านะคะ เรามีหลายธุรกิจในบริษัทหลายๆบริษัทนะคะยังเป็นเรื่องของ Audit Advisory นะคะแล้วก็ Tax Legal
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะเด็กที่เข้ามาถ้าเข้ามาเริ่มจาก Audit ก่อน เวลาที่ทำ Audit ไปนานๆ แล้วเนื้อหาของ Audit เนี่ยคือการไปตรวจสอบลูกค้าว่าจะทำงบการเงินถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
แต่บางคนอาจจะแบบ ใช่หรือเปล่านะสิ่งที่เราตามหาใช่ไหม อยากจะลองไปทำในเรื่องของ Consulting วางระบบให้ลูกค้าหรือว่าให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆนะคะเขาก็สามารถทำเรื่องขอย้ายไปได้
ตรงนี้นี่มีข้อดีอะไรเพิ่มเติมไหมครับว่าสมมติว่าผมมาเริ่มงานกับแผนกหนึ่งอยู่แล้วย้ายไปอีกแผนกหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างครับที่นี่
ค่ะ ต้องบอกว่าข้อดีจริงๆเยอะแยะมากมาย นอกจากการที่เราจะได้ประสบการณ์ในการทำงานที่หลากหลายใช่ไหมคะจากสายงานหนึ่งไปอีกสายงานหนึ่งเนี่ยความรู้เราเพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วก็เป็นเรื่องของโอกาสในความก้าวหน้าด้วยนะคะ
เห็นเมื่อกี้ตอนพี่วาบอกว่า KPMG นี่คือเป็นบริษัทระดับโลกนะ
ค่ะ ใช่
มี network อยู่หลายประเทศตรงนี้นี่ก็เป็นโอกาสด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ จริงๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือนอกจากเราให้เรื่องของ การ cross function ไปทำงานในต่างแผนกนะ cross border เราก็มีเราส่งเสริมให้พนักงานเนี่ย
อืม
สำหรับบางคนนะที่เขามีเป้าหมายว่าเขาอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถเลือกในการไปทำงานต่างประเทศได้นะคะ เพราะเรามี network firm มากมาย แล้วถ้าเขามีใจอยากจะไปทำงานกับต่างถิ่น คนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมอย่างเงี้ย ก็สามารถสนับสนุนให้เขาไปได้ค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งที่มีผลต่อการพัฒนาของพนักงานนะครับ ก็คือบทบาทของหัวหน้าครับ ที่ KPMG นี่มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
จริงๆ KPMG ให้ความสำคัญกับเรื่องของหัวหน้าทีมมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปว่า KPMG เป็น consulting firm
ครับ
งานทุกงานของเราเป็นโปรเจกต์ซึ่งไม่มีใครส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำคนเดียว เราจะสามารถสำเร็จได้
อืม
เราทำงานกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวหน้าทีมเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการ lead โปรเจกต์ว่าโปรเจกต์นี้จะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ทาง global ของเราเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเรามีเรียกว่าเป็น
อืม
everyone a leader framework นะคะ ซึ่งเรามองว่าการที่จะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยปัจจุบันไม่ได้คอยสั่งการอย่างเดียวเท่านั้นนะเป็นผู้นำต้องเป็น
อืม
leader นะคะ เราก็มีหลักๆอยู่ด้วยกัน 3 ตัวด้วยกันนะคะก็คือเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ
ครับ
deliver impact คือเราจะปลูกฝังให้พนักงานของเราเนี่ยไม่ว่าจะการเป็นผู้นำทีม หรือว่าผู้นำ leader ของตัวเองนะคะ ในการทำงานต่างๆเนี่ยเราต้องสร้าง impact กับลูกค้า ทุกคนต้องคำนึงถึงว่าผลงานที่เราทำออกมาเนี่ยมันต้องมี impact นะ คือไม่ได้ทำงานไปเรื่อยๆ ตาม step 1 2 3 นะคะ เราจะให้น้องๆเนี่ยนำองค์ความรู้ของเขาที่เขามีมาต่อยอด เพราะว่ามันจะทำให้เกิดเราเรียกว่า innovation ในการทำงาน
อืม
ค่ะ มันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับข้อ2ครับ
ข้อ 2 ในเรื่องของการ seek growth นะคะ เราอยากมุ่งหวังให้ทุกคนเนี่ยทำงานแล้วเติบโตไม่ได้แค่ตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่เป็นเรื่องขององค์กรต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นน่ะก็จะมีเรื่องของการ ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมทำให้ตัวเองเนี่ยเติบโตไปกับบริษัทได้นะคะ
ข้อที่3ครับพี่วา
ค่ะข้อที่3นะเป็นเรื่องของการ inspire trust นะคะ เรื่องของ trust เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของ firm เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราเป็น consulting firm นะคะ มีการให้บริการแล้วก็เป็นผู้สอบบัญชี auditor ด้วย ผลงานของเราเนี่ยจะมีผู้ใช้มากมายนะคะ ซึ่งเราต้องให้เขามีความเชื่อมั่นในผลงานของเรา นอกจากเราจะให้ความสำคัญกับ trust ในเรื่องของงานที่ให้ลูกค้านะคะ เรื่องของสังคมก็ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นหลักๆ ในเรื่องของทุกคนต้องมีจริยธรรมในการทำงานนะคะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็งานของเราต้องมีคุณภาพเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเชื่อมั่นในตัวงานของเราได้นะคะ
สุดท้ายแล้วนี่ถ้าให้สรุปภาพของ
ค่ะ
บทบาทของหัวหน้างานเนี่ย KPMG ให้ความสำคัญเรื่องนี้ขนาดไหนยังไงครับ
จริงๆต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหัวหน้างานที่ดีนะคะ ก็จะ lead ทำให้งานเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็สำเร็จได้อย่างเร็วขึ้นต่างๆนะคะ รวมถึงมีประสิทธิภาพในการทำงานด้วยนะคะ เราปลูกฝังให้พนักงานของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมานะคะ แล้วก็มี Competency ทั้ง 3 ตัวนี้พนักงานของเราเนี่ยก็จะเป็นผู้นำที่ดีนะคะ เขาสามารถเติบโตไป จริงๆ ไม่ต้องเติบโตใน firm ก็ได้นะคะสามารถเติบโตเป็นคนที่ดีของสังคมและประเทศชาติด้วยค่ะ
การที่องค์กรจะดึงดูดคนมีความสามารถเข้ามาเนี่ยทาง KPMG เนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เราเรียกว่าเป็น Employee Value Proposition Framework คือขอเรียกย่อๆว่า EVP Framework ละกันค่ะ ซึ่งอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับเป็น People Journey ของคนคนหนึ่งที่เข้ามาที่ KPMG ตั้งแต่ Day 1 จนถึงวันที่เขาประสบความสำเร็จค่ะ
อืม
ซึ่งตัว Framework เนี่ยมันก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 Pillar
ครับ
นะคะ 5 หัวข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่1นะคะเรื่องของ do work that matter นะคะก็จะเป็นการที่ ทุกคนจะรับรู้ว่างานที่เข้ามาทำที่ KPMG เนี่ยจะเป็นงานที่มีความสำคัญนะคะไม่ได้สำคัญแค่ตัวเองเท่านั้นนะคะเป็นการสำคัญต่อองค์กรแล้วก็ต่อสังคมด้วยนะคะ
ข้อที่2ครับ
ข้อที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของ come as you are นะคะ
อืม
คือเราเน้นย้ำว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยสามารถแสดงความเป็นตัวของตัวเองได้นะคะเพราะเราเชื่อว่าการที่แต่ละคนเนี่ยมาจากรูปแบบที่หลากหลาย
อืม
background ที่แตกต่างกันพอเรามาทำงานร่วมกันปุ๊บ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความเห็นเนี่ยมันจะทำให้เกิด innovation หรือว่าไอเดียใหม่ๆในการทำงาน
ข้อที่3นะครับ
ข้อที่3เนี่ยเรื่องของ Pride with Us ซึ่งเมื่อกี้เราก็แตะๆไปแล้ว เรื่องของ well-being hybrid working arrangement ต่างๆเนี่ยค่ะก็จะอยู่ในส่วนนี้คือเป็นเรื่องของการที่เราจะอยากให้พนักงานเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับ บริษัท คือไม่ได้เติบโตแค่ตำแหน่งหรืออะไรก็ตามนะคะต้องเติบโตทั้งร่างกายและจิตใจด้วยค่ะ
อืม ข้อที่4ครับ
ค่ะข้อที่4เนี่ยเราเรียกว่าเป็น learn for a lifetime นะคะหรือว่าทุกคนเนี่ยต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
อืม
เรามี หน่วยงานที่เรียกว่าเป็นหน่วยงานที่จัดในเรื่องของการ train โดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็มีแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยให้กับเขาได้เรียนรู้ได้ตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ข้อ5ครับ
ข้อสุดท้ายใช่ไหม
ครับ
ข้อสุดท้ายเนี่ยเรื่องของการ make your mark คือการที่เรียกว่าเราจะ สนับสนุนเขาเมื่อเขาประสบความสำเร็จในการทำงานใช่ไหมอย่างเช่นเมื่อถึงเลเวลในการโปรโมตต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการจัด
อืม
อีเวนท์ที่เรียกว่าเป็นการ celebrate ให้เขารู้ว่าเขาภูมิใจในตัวของเขาเองว่าเขาประสบความสำเร็จนะได้รับการโปรโมทเป็นอีกขั้นหนึ่งและที่สำคัญคือนอกจากตัวเขาเองจะภูมิใจนะเราต้องการให้เขารู้ว่าหัวหน้างานของเขานะคะแล้วก็องค์กรของเขาเนี่ยก็ภูมิใจในความสำเร็จของเขาด้วยนะคะ
อืม อืม เห็นแล้วนะครับว่านี่ก็คือองค์ประกอบทั้งหมดครับที่จะดึงดูดให้คนที่มีความสามารถนะครับหรือว่า talent เนี่ยยุคใหม่เข้ามาร่วมกับองค์กรครับยังไงต้องขอบคุณพี่วามากครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
ยังมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบริหารบุคลากรของ KPMG สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับ